ตอนที่ 313 ปกคลุมไปด้วยเงา เมืองอยู่หลาน ม่านฝนบางๆปกคลุมท้องฟ้าและโลกอันกว้างใหญ่ หลัวเฟิงกระสับกระส่าย ท่ามกลางความเงียบสงัด ก้าวออกมาจากคฤหาสน์ในถ้ำของเขา ยิ่งข้าเข้าใจมากขึ้น ข้าก็ยิ่งตระหนักมากขึ้นว่าการหลบหนีจากกรงถักทอ นั้นยากเพียงใด หลัวเฟิงครุ่นคิดเป้าหมายปัจจุบันของเขาไม่ใช่การบรรลุความก้าวหน้าในเต๋าแห่งชีวิตและความตาย แต่เป็นการทำความเข้าใจความลึกลับของสายเลือดหุนหยวน ว่าพวกเขาบรรลุ การรวมกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยธรรมชาติอย่างแนบเนียนได้อย่างไง การรวมกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยธรรมชาติอย่างแนบเนียนจะนำไปสู่การฝ่ากรงถักทอและไปสู่ดินแดนใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ข้าใช้เวลาค่อนข้างมาก 5 รอบเต็มในการศึกษา เกี่ยวกับสายเลือดหุนหยวนของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระยะเริ่มต้น 323 สายพันธุ์ ก่อนจะละทิ้งมันไปชั่วคราว ความเข้าใจครั้งใหม่ แต่ละครั้งจะให้ผลลัพธ์ใหม่ๆ แม้ว่าผลตอบแทนจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไปก็ตาม หลัวเฟิงลงทุนไปเกือบ 1,500 ยุคในการเรียนรู้และศึกษาสายเลือดหุนหยวนเหล่านี้ 1,500 ยุคส่วนใหญ่ อุทิศให้กับการทำความเข้าใจสายเลือดหุนหยวนของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระยะเริ่มต้น เมื่อไม่นานนี้เอง เขาเพิ่งเริ่มศึกษาสายเลือดระยะกลางและปัจจุบัน เขาวิเคราะห์สายเลือดได้ 34 ประเภทอย่างพิถีพิถัน สายเลือดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระยะกลางทุกรูปแบบทำให้ข้าได้เรียนรู้มากมาย ข้าเจาะลึกลงไป 34 สายเลือดติดต่อกัน และจิตวิญญาณของข้าก็เจ็บปวดด้วยความเหนื่อยล้า หลัวเฟิงคิดตลอด 1,500 ยุคนี้ เขาใช้สมบัติเสริมต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยในการฝึกฝน ซึ่งส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณของเขา ตอนนี้เองที่เขาตัดสินใจที่จะพักผ่อน ข้ารู้สึกได้ สายเลือดหุนหยวนทุกชิ้นส่วน ดึงข้าเข้าไปใกล้ การหลบหนีจากกรงถักทอมากขึ้นข้าต้องศึกษาสายเลือดหุนหยวนเหล่านี้ให้ละเอียดถี่ถ้วน ไม่มีที่ว่างสำหรับความใจร้อน หลัวเฟิงเห็นคุณค่าของทรัพยากรเหล่านี้มาก ในขณะนี้หลัวเฟิงมีสัญชาตญาณว่าด้วยเวลาและความพยายามที่เพียงพอในการรวมความเข้าใจของเขาเข้าด้วยกัน ในไม่ช้านี้เขาจะสามารถยกระดับชีวิตและความตายของเต๋าไปสู่ระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เร่งรีบ ยิ่งสะสมมากขึ้นเท่าไรความเข้าใจชีวิตและความตายของเต๋าก็จะยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น จึงทำให้เส้นทางที่เขาเลือกมีความมั่นคงมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เขาปลอบใจตัวเอง เมื่อชีวิตและความตายของเต๋าไปถึงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงแล้ว มันจะยกระดับเขาให้สูงกว่าปรมาจารย์สามห้องโถงด้วยซ้ำ ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เขาจะเปล่งประกายราวกับเป็นบุคคลที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ตอนนี้เขาเกือบจะไปถึงระดับอาณาจักรนี้ได้ บางครั้งหลัวเฟิงก็สงสัยว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้จริงหรือ ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆยังคงติดอยู่ที่อุปสรรคไม่สามารถบรรลุไปได้ แต่ละขั้นตอนหลัวเฟิงได้เลื่อนขั้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเทียบกับผู้ฝึกฝนคนอื่นๆ บางทีข้าอาจจะสามารถเข้าใจแก่นแท้ของเต๋าได้โดยตรงมากกว่า หลัวเฟิงครุ่นคิด ผู้ฝึกฝนหลายคนดิ้นรนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดที่ขอบของเต๋าอันยิ่งใหญ่ ในขณะที่หลัวเฟิงสามารถมองเห็นและคว้าความจริงที่เป็นแก่นแท้ของมันได้อย่างชัดเจน ข้ามองว่าผู้ฝึกฝนหลายคนเป็นคนธรรมดา บางทีในสายตาของหยวนผู้อาวุโสข้าอาจดูเป็นคนธรรมดาเช่นกัน หลัวเฟิงหัวเราะเบาๆ ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดหลัวเฟิงก็ละเว้นจากการฝึกฝนโดยเพลิดเพลินกับการชื่นชมเมืองที่เขาอาศัยอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะที่น่ากลัวดังขึ้นจากระยะไกล หลัวเฟิงหันไปมอง ในเมืองอยู่หลานมีบางอย่างแผ่ขยายไปทั่วดินแดนอันกว้างใหญ่ ข้างทะเลสาบมีผู้อาวุโสคนหนึ่งกำลังดื่มไวน์และหัวเราะอย่างเศร้าโศก ความเศร้าโศกที่แฝงอยู่ในเสียงหัวเราะนั้น สัมผัสได้แม้แต่หลัวเฟิง ราชาเทพแห่งอาณาจักรสูงสุดเหรอ หลัวเฟิงมองเห็นพลังของผู้อาวุโสในทันที เขาระงับรัศมีของตัวเองอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้มันแทบจะถึงขีดจำกัดของจักรพรรดิเทพได้เลย หลัวเฟิงเดินเข้ามาหา ท่านผู้เฒ่ามีอะไรหนักใจหรือ หลัวเฟิงหยิบเหยือกไวน์ขึ้นมา และส่งให้ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสหยิบเหยือกไวน์ขึ้นมา โดยไม่คิดอะไรมาก จิบไปหนึ่งอึกแล้วดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นเขายักหน้าอย่างชอบใจ เป็นไวน์ที่ดีนี่ข้าแค่รู้สึกหงุดหงิดเมื่อก่อนหน้านั้น การหัวเราะออกมาช่วยได้มากเลย ฮ่าฮ่าฮ่าหงุดหงิดเหรอ หลัวเฟิงถามขณะสังเกตเขา ข้าซึ่งเป็นราชาเทพแห่งอาณาจักรสูงสุดนั้น ต้องใช้เวลาหลายยุคหลายสมัยในเมืองอยู่หลานเพื่อทำงานจิปาถะต่างๆ และยังต้องจ่ายค่าเช่าที่อยู่อาศัย ค่าเช่าคฤหาสน์ในถ้ำและอื่นๆอีกมากมาย หลังจากผ่านมาหลายหมื่นยุคข้าก็สามารถประหยัดเงินได้ลงเล็กน้อย ผู้เฒ่าตอบ ในที่สุดข้าก็ซื้อยาอายุวัฒนะที่ช่วยให้ก้าวหน้าได้ แต่ระหว่างทางกลับ ข้ากลับพบว่ายาอายุวัฒนะนั้นหายไปแล้ว หายไปแล้วงั้นเหรอ หลัวเฟิงสรุป ราชาเทพแห่งอาณาจักรสูงสุดจะไม่เพียงแค่สูญเสียสมบัติของพวกเขาไป มีเพียงคำอธิบายที่เป็นไปได้เพียงข้อเดียวเท่านั้น นั่นคือสมบัติเหล่านั้นถูกขโมย หลัวเฟิงเองก็เคยถูกขโมยเมื่อมาถึงเมืองอยู่หลาน พวกเราซึ่งเป็นราชาเทพแห่งอาณาจักรสูงสุดที่อ่อนแอ มักจะไม่ทันสังเกตว่าตัวเองถูกปล้น ผู้เฒ่าคร่ำครวญ เมื่อก่อนข้าไม่ค่อยสนใจว่าจะถูกขโมยเมื่อไหร่ แต่คราวนี้ข้านำเงินที่หามาด้วยความยากลำบากไปซื้อน้ำยาพิเศษแทน ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว มันยากซะเหลือเกิน การได้รับคริสตัลฮุนหยวนก็ยากการเอาชีวิตรอดก็นั้น ยากการฝึกฝนยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ผู้อาวุโสกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตามหลังจากจิบไป2-3 ครั้ง ผู้อาวุโสก็หัวเราะอีกครั้ง ถึงแม้จะต้องเผชิญความยากลำบาก อย่างน้อยในเมืองอยู่หลานก็ยังมีความหวังสำหรับการฝึกฝนอยู่ ใช่ยังพอมีความหวังอยู่ หลัวเฟิงพยักหน้า ทุกคนที่มายังเมืองอยู่หลานต่างก็ทำเช่นนั้นเพื่อแสวงหาความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่กว่าในเส้นทางการฝึกฝน ขอบคุณสำหรับไวน์ชั้นดีนะ สหาย ผู้อาวุโสกล่าวพร้อมรอยยิ้มก่อนจะจากไป ชีวิตในฐานะผู้ฝึกฝนต้องดำเนินต่อ หลัวเฟิงพึมพำเมื่อมองดูผู้อาวุโสจากไป นี่คือชีวิตปกติของคนชั้นล่างของเมืองอยู่หลาน เมื่อมาถึงเมืองอยู่หลาน ตี้ฟู และตี้หมิงก็เผชิญกับการต่อสู้ที่คล้ายคลึงกัน แม้แต่การหางานที่ธรรมดาที่สุดก็พิสูจน์แล้วว่าท้าทายอย่างยิ่ง ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ในเมืองอยู่หลานซึ่งมีอยู่รวมกันเป็นพันล้านคนนั้นอยู่ในกลุ่มประชากรระดับล่างสุด ไม่สามารถล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำได้ เนื่องจากขาดความแข็งแกร่ง พวกเขาจึงพยายามหาวิธีรับใช้ผู้ที่แข็งแกร่ง เพียงเพื่อสร้างรายได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถึงกระนั้นพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะถูกขโมยในขณะที่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัยและค่าเช่าคฤหาสน์ในถ้ำ ห่างออกไปไม่ไกลผู้อาวุโสก็หยุดนิ่งทันที จ้องมองเหยือกไวน์ในมือของเขา ภายในเหยือกมีตราประทับที่มองไม่เห็นซ่อนชิ้นส่วนของคริสตัลหุ่นหยวนไว้ คริสตัลฮุนหยวนชิ้นนี้เทียบเท่ากับคริสตัลฮุนหยวน10,000 ชิ้น คริสตัลฮุนหยวน10,000 ชิ้นเนี่ยนะ ผู้อาวุโสหันหลังอย่างรวดเร็ว เพื่อมองหาหลัวเฟิงที่ริมทะเลสาบ แต่ไม่พบเขาอยู่แล้วในขณะนี้ ผู้อาวุโสตระหนักได้ว่าชายคนนั้นไม่ใช่บุคคลธรรมดา ขอบคุณนะ ผู้อาวุโสพึมพำด้วยความขอบคุณ เขาไม่ต้องการที่จะดึงดูดความสนใจมาที่ตัวเอง ในทางกลับกันเขากลับรีบไปที่คฤหาสน์ถ้ำของเขาในทันที เขาไม่กล้าที่จะพกคริสตัลฮุนหยวนจำนวนมหาศาลเช่นนี้ติดตัวไปด้วย ขณะเดินผ่านเมืองอยู่หลานหลัวเฟิงสังเกตเห็นนักฝึกฝนระดับล่างจำนวนมากที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ส่วนใหญ่ขาดการจ้างงานที่มั่นคง สำหรับกลุ่มต่างๆจำนวนมาก การรักษาบุคลากรระยะยาวถือเป็นภาระหนัก แม้ว่าจะมีคริสตัลฮุนหยวนเพียง 20 ชิ้นต่อยุคมากกว่า 100,000 ยุค หรือ 1 ล้านยุคค่าใช้จ่ายก็จะสูงลิ่ว ดังนั้นกลุ่มต่างๆส่วนใหญ่จึงชอบคนงานชั่วคราว โดยจ้างคนงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาที่ยุ่งวุ่นวาย และไล่พวกเขาออกในช่วงที่เงียบเหงา ถึงกระนั้นนักฝึกฝนระดับล่างก็มีความเสี่ยงต่อการถูกโจรกรรมมากที่สุด หลัวเฟิงสังเกตเห็นการโจรกรรมหลายครั้งที่เกิดขึ้นขณะที่เขาเดินเตร่ไปทั่วเมือง พวกเขายากจนอ่อนแอและไม่สามารถซื้อสมบัติอย่างเขาวงกตแห่งอาณาจักรมายาได้ คือเรือบินทะยานผ่านไปในระยะไกล หลัวเฟิงสัมผัสได้ว่ามีผู้ฝึกฝน5 คนอยู่บนเรือ โดยสังเกตจากออร่าของพวกเขา ซึ่งทั้งหมดน่าจะเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ผู้รู้แจ้งขั้นเริ่มต้น เขาเดาว่าพวกเขาเพิ่งกลับมาจากการล่ามาไม่นานนัก ในเมืองอยู่หลาน แม้แต่ผู้ที่เลื่อนขั้นจากชั้นล่างสุดได้ โดยมีพละกำลังมากกว่าในระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ผู้รู้แจ้งขั้นเริ่มต้น ก็ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อการล่า แม้แต่ผู้ฝึกฝนจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง ก็มักจะรับบทบาทการล่าเช่นกัน มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จัดการรักษาตำแหน่งสำคัญในกลุ่มหลักได้ หลัวเฟิงคิด ยกตัวอย่างตี้ชิงผู้ฝึกฝนจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง ผู้รู้แจ้งขั้นเริ่มต้น ซึ่งเนื่องมาจากความเกี่ยวพันของหลัวเฟิง จึงได้ตำแหน่งที่น่าปรารถนาในหอคอยตัน มิฉะนั้น เจ้าของสำนักชางชิงจะเลือกเขาทำไม เนื่องจากมีบุคคลที่ทรงอำนาจมากมายในเมืองนี้ ในเมืองอยู่หลาน มีเพียงไม่กี่คนที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มากกว่า99%ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างต่อเนื่อง แม้จะต้องเผชิญความยากลำบากมากมาย พวกเขาก็มาที่นี่กันหมด เพื่อประโยชน์ในการเดินทางฝึกฝนของพวกเขา หลัวเฟิงมาถึงทางเข้าคฤหาสน์ถ้ำที่เป็นของกลุ่มนักล่าสัตว์หลักหนึ่งในสามกลุ่ม รังแมลง แม้จะอยู่ไกลออกไป ก็ยังมองเห็นสิ่งมีชีวิตทรงกลมสูงใหญ่ที่อยู่บนพื้น มีใบหน้าที่บ้าคลั่งนับไม่ถ้วนฝังอยู่ภายใน และมีรูจำนวนมากที่ทำให้ผู้ฝึกฝนสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวก ปรมาจารย์รังแมลง หลัวเฟิงกล่าวอย่างใจเย็น แม้ว่าเขาจะไม่ได้รีบเร่งไปถึงขั้นสูงของเต๋าแห่งชีวิตและความตาย แม้จะอยู่ขั้นกลางเมื่อรวมกับสิ่งมีชีวิตและการทำลายล้างที่ระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงแล้ว บวกกับการวิจัยสายเลือดหุนหยวนมาหลายปี รากฐานของหลัวเฟิงก็แข็งแกร่งอย่างลึกซึ้ง ทำให้เขาสามารถกำหนดเทคนิคลับต่างๆได้มากมาย เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับปรมาจารย์สามห้องโถงมากนัก และปกติแล้วเขาก็ไม่สนใจปรมาจารย์รังแมลงเลยด้วยซ้ำ พื้นที่หุนหยวนอันไร้ขอบเขต ประกอบไปด้วยโลก ต้นกำเนิดนับไม่ถ้วนและโลกอีกนับพันล้าน หลัวเฟิงครุ่นคิด ไม่ว่าจะมีปรมาจารย์รังแมลงปรมาจารย์แห่งสำนักมายา หรือเจ้าของสำนักเงาหรือไม่ก็ตาม ก็จะต้องมีคนที่อยากจะขโมยและปล้นสะดมอยู่เสมอ สำหรับทรัพยากรไม่มีวิธีการใดที่มากมาย ในเมือง 35 แห่งของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ 9 สาย ทุกเมืองต่างเผชิญกับความท้าทายที่คล้ายคลึงกัน แม้ว่าหลัวเฟิงจะกลายเป็นเจ้าเมืองและทำลายล้างกลุ่มนักล่าอย่างรังแมลง ด้วยการบังคับ การขโมยและการปล้นสะดมก็ยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลัวเฟิงมาที่คฤหาสน์ถ้ำของข้าและกำลังจ้องมองข้าอยู่เหรอ รังแมลงขนาดใหญ่แห่งนี้คือร่างกายของปรมาจารย์รังแมลง หลัวเฟิงยืนอยู่ข้างนอกและจ้องมองรังแมลงอย่างไม่ลดละ ซึ่งดึงดูดความสนใจของปรมาจารย์รังแมลง ข้ายังไม่ได้จัดหาสมบัติลับทางจิตใจที่เหมาะสมไว้เลย ปรมาจารย์รังแมลงคิดอย่างกังวล ตอนนี้ข้าคงต้องทนกับสิ่งนี้ไปก่อน แต่เมื่อข้าครอบครองสมบัติแล้วข้าจะแสดงให้หลัวเฟิงเห็นถึงราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการมาลองดีกับข้า การสื่อสารทางจิตที่เกิดขึ้นกระทันหันดังขึ้นภายในรังแมลง ปรมาจารย์รังแมลงข้าอยู่ข้างนอกคฤหาสน์ถ้ำของท่านกำลังจ้องมองร่างกายขนาดใหญ่ของท่านอยู่ ท่านแกล้งทำเป็นไม่สังเกตเห็นข้าเหรอ เสียงของหลัวเฟิงดังขึ้น หลัวเฟิง ปรมาจารย์รังแมลงโกรธจัด จ้องหลัวเฟิงอย่างดุร้าย ขณะที่เธอส่งคำตอบ เจ้าชักจะล้ำเส้นเกินไปละนะ ท่านไปที่หอคอยตันและโจมตีข้าโดยตรง ข้าแค่ยืนอยู่ข้างนอกคฤหาสน์ถ้ำของท่าน และพูดเพียงไม่กี่คำเอง นั่นเป็นการเกินเลยท่านตรงไหน เสียงที่หลัวเฟิงส่งมาเต็มไปด้วยอารมณ์ขัน ปรมาจารย์รังแมลงเงียบลง ความกล้าหาญของเจ้านี่น้อยกว่าที่ข่าวลือบอกมากอีก เมื่อเห็นปรมาจารย์เงียบ และไม่มีการโต้ตอบใดๆหลัวเฟิง ก็ไม่ได้ตอบใดๆเหมือนกัน และก็จากไปปรมาจารย์รังแมลงกล่าว การที่เขากล้ามายั่วยุข้าถึงที่ แสดงว่าเขาได้รับการสนับสนุนแน่ๆ ปรมาจารย์คาดเดาโดยสัญชาตญาณของเธอเฉียบแหลมขึ้นจากการดำรงอยู่หลายปี ขณะที่หลัวเฟิงเดินเตร่ไปตามถนนในเมืองอยู่หลาน ภายในคฤหาสน์ถ้ำเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในเขตนอกเมือง ผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอสองคนรวมตัวกัน เตรียมตัวไว้ให้ดี องค์ราชาจะเข้าสู่เมืองอยู่หลานในไม่ช้า นักเพาะปลูกร่างผอมสื่อสารทางจิต ราชากำลังจะเสด็จมาในที่สุด หรือนักเพาะปลูกวัยชรารู้สึกตื่นเต้น ข้าจะระดมผู้ใต้บังคับบัญชา และเตรียมการพวกเขาให้พร้อมในทันที การมาถึงของราชาจะต้องเป็นที่ทราบเฉพาะผู้นำเท่านั้น นักเพาะปลูกร่างผอมเตือน ทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าผู้นำต้องอยู่ในความมืด วางใจได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าเชื่อว่านี่เป็นเพียงภารกิจแทร็กซึม และลอบสังหารธรรมดาธรรมดา ปฏิบัติการเช่นนี้เคยเกิดขึ้นทั่วไปในอดีต นักเพาะปลูกวัยชรารับรอง ความจริงของแผนนี้ยังคงขึ้นอยู่กับข้าเพียงคนเดียว นักเพาะปลูกร่างผอมพยักหน้าและสื่อสารทางจิต เตรียมตัวให้พร้อมและรออย่างอดทน เมื่อราชาเข้าสู่เมืองอยู่หลาน เขาจะสื่อสารกับผู้นำของเราโดยตรง ความกระตือรือร้นของผู้ฝึกฝนผู้สูงอายุแสดงให้เห็นว่า พวกเรารอคอยสิ่งนี้มานานมากในที่สุด เราก็จะได้ทำลายเมืองอยู่หลานให้ล่มสลาย ผู้ฝึกฝนหลายพันล้านคนของเมืองนี้ จะเป็นงานเลี้ยงที่น่าลิ้มลอง เมื่อเรากลืนกินผู้ฝึกฝนจนเพียงพอแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ในโลกที่กว้างใหญ่ การสังหารผู้ฝึกฝนแม้แต่คนเดียวก็ถือเป็นความท้าทายที่สำคัญ แต่การบุกเข้าไปในเมืองอยู่หลานจะทำให้ผู้ฝึกฝนหลายพันล้านคนกลายเป็นเหยื่อที่พร้อมจะถูกล่า รอคอยอย่างอดทน วันนั้นใกล้เข้ามาถึงแล้ว ผู้ฝึกฝนร่างผอมบางสัญญา พร้อมแสยะยิ้มอย่างน่ากลัว